กรมประมงมีการควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์น้ำที่ผลิตและนำเข้าเพื่อขายในประเทศไทย เริ่มตั้งแต่ความปลอดภัยของวัตถุดิบที่เป็นส่วนผสมในอาหารสัตว์น้ำ กระบวนการผลิตและการบรรจุการขนส่งและการจำหน่าย โดยมีการสุ่มเก็บตัวอย่างอาหารสัตว์น้ำจากสถานที่ขายและฟาร์มเกษตรกร มาตรวจสอบควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์น้ำให้ได้มาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนด พระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ พ.ศ. 2558 ได้กำหนดอาหารสำหรับสัตว์น้ำเศรษฐกิจ 8 ชนิดได้แก่ กบ ตะพาบน้ำ กุ้งทะเล กุ้งน้ำจืด ปลาดุก ปลาน้ำจืดกินพืช ปลาน้ำจืดกินเนื้อ และปลาทะเลกินเนื้อ จะต้องได้รับการขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะกับกรมประมง รวมทั้งผู้ผลิต ผู้นำเข้า และผู้ขายอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ ต้องได้รับใบอนุญาตก่อนจึงจะสามารถผลิตนำเข้าหรือขายได้ ผู้ที่ประสงค์จะขายอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ สามารถยื่นคำขออนุญาตขายได้ที่สำนักงานประมงจังหวัด ณ ท้องที่ที่ร้านขายอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะตั้งอยู่ สำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครยื่นได้ที่กองวิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำ กรมประมง ในปี 2565 จะสามารถยื่นคำขออนุญาตขายผ่านระบบออนไลน์ได้ เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารหลักฐาน และเข้าตรวจสอบสถานที่ขายหรือสถานที่เก็บอาหารสัตว์น้ำมีความถูกต้องปลอดภัยตามที่กฎหมายกำหนดแล้ว จึงจะได้รับใบอนุญาตให้ขายอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะได้ โดยใบอนุญาตขายจะมีอายุถึงวันสิ้นปีของปีที่ออกใบอนุญาต ซึ่งผู้ขายสามารถขอต่ออายุใบอนุญาตได้ภายใน 90 วันก่อนที่ใบอนุญาตจะหมดอายุ เมื่อได้รับใบอนุญาตขายอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะแล้ว ผู้ได้รับอนุญาตจะต้องปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนดดังนี้ ต้องติดป้ายแสดงว่าเป็นสถานที่ขายอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ หรือเป็นสถานที่เก็บอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะไว้ในที่เปิดเผย เห็นได้ง่ายจากภายนอกอาคาร ทำการแยกเก็บอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะเป็นสัดส่วน โดยแยกจากสิ่งที่อาจทำให้อาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะเสื่อมคุณภาพ ดูแลรักษาฉลากให้คงอยู่โดยครบถ้วนและชัดเจน รักษาภาชนะบรรจุอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะให้คงอยู่ในสภาพเรียบร้อย ถ้าภาชนะบรรจุอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะชำรุด หรือพบว่ามีอาหารหมดอายุห้ามนำมาขาย นอกจากนี้ในการควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์น้ำที่ขายในประเทศไทย พนักงานเจ้าหน้าที่จะเข้าตรวจสอบร้านขายอาหารสัตว์น้ำที่ตั้งอยู่ทั่วประเทศ เพื่อกำกับดูแลให้ผู้ขายมีการดำเนินการถูกต้องตามกฎหมาย และสุ่มเก็บตัวอย่างอาหารสัตว์น้ำเพื่อตรวจวิเคราะห์คุณภาพและความปลอดภัย ให้เป็นไปตามที่ผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าขึ้นทะเบียนไว้ตามใบสำคัญการขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ และต้องไม่พบสารปนเปื้อนหรือเชื้อก่อโรคตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อให้ผู้เลี้ยงสัตว์น้ำมั่นใจในการเลือกใช้อาหารสัตว์น้ำที่ขายในประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการขอใบอนุญาตขายอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะได้ที่กลุ่มวิจัยและควบคุมคุณภาพการผลิตอาหารสัตว์น้ำ กองวิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำ กรมประมง